เหลือแต่ไก่ใหญ่ครับ ไก่น้อยลูกไก่น้อยๆนี่บ่ยั่งครับพี่น้อง เหลือแต่ตัวใหญ่ เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมาน้อยนึงก็มีแนวมากินครับ มื้อนั้นก็สองแม่นะครับสามแม่ ซื้อหัวอาหารมาให้กินกำลังอ้วนกำลังใหญ่เลยครับพี่น้อง ก็ปล่อยออกมาให้มันย่างเล่นมือเดียวเท่านั้นครับ จักอีหยังครับจักกาหรือเหยี่ยวจักงูจักหมาจักแมวนะพี่น้อง ต้องได้เฝ้ากันหมดแล้วครับ บ่ยากครับไก่นี่รักษายาก คันบ่หมานี่ก็สำคัญคือกันนะครับหมาเหยี่ยวนะครับเหยี่ยวนกเขาแล้วก็เหยี่ยวจักเหยี่ยวอิหยังแน่นะครับมันมีหลายชนิดตามที่ผมนั่งสังเกตเบิ่งนะครับที่มันมาเนี่ยเหยี่ยวเหยี่ยวน้อยๆเหยี่ยวนกเขาแล้วก็เหยี่ยวใหญ่ๆอีกครับเหยี่ยวแดงเหยี่ยวเทาเหยี่ยวสีเทาสีขาวใหญ่ก็มีนะครับพี่น้อง มันมีเหยี่ยวอยู่อันอันอย่างหนึ่งนะครับ ไก่ตัวใหญ่เนี่ยมันก็เอาได้นะครับ ไก่ตัวบักส่ำแขนนี่ส่ำขาเนี่ยนะกำลังขนกำลังสิเต็มอย่างนี้นะไก่ที่รุ่นๆแน่นะมันลงมาเอาได้เสยมันยมนี่ยมไก่นี่หลังไก่นี่ขาดหมดเลยครับขนาดโตใหญ่ๆซุมนี่มันมีอยู่อันหนึ่งเหยี่ยวพันต้นหรือเหยี่ยวหยังนี่ล่ะบ่ฮู้ชื่อมัน แต่ว่าซุมนี้นี่เร็วแท้ๆเด้เห็นคนนี่บ่ทันมันเลยครับ แต่ว่าคันเอาได้นี่บ่จงหรอกครับพวกเหยี่ยวพวกหยังพวกนี้อีกานี่ อีกาดำนี่ก็กวนแท้ๆได้ไข่ไก่บ่ยังเลยครับไข่ไก่เนี่ยมันมาได้หมดทั้งแท้ๆเลยครับเผลอคราวเดียว มันก็คันมันเห็นน่ะมันวนอยู่นี่แหล้วบ่ไปนะ อีกานี่ วิธีดักก็ ก็สิดักก็ได้อยู่ครับตอน สงสารไก่น้อยนะเอาไก่น้อยไปดักมัน นี่ครับ ปล่อยธรรมชาติครับพี่น้องบ่ได้คัดบ่ได้อิหยังดอกบ่ได้ทับ ปล่อยบ่ได้เลี้ยงบ่ได้ตีแล้วครับเดี๋ยวนี้ บ่ได้ขายบ่ได้หยังจักอย่าง ปล่อยเลี้ยงไว้ซื่อๆครับ บ่ได้เป็นผลประโยชน์หยังดอก เลี้ยงไว้เบิ่งครับ อ่า แต่งูเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมานะครับงู งูใหญ่นี่ก็เมี้ยนไปหลายโตอยู่ครับ งูใหญ่ก็จัดการไปหลายโตแล้ว เออมันมาเนี่ยกลางเว้นก็เอาเด้ เออกลางคืนอีกดึกๆมาอีกนอนถ้าฟังเสียงนี่ไก่ ไก่แม่ลูกอ่อนหมอบอยู่นี่ฮ้องอ้าขึ้นมากลางคืนนี่แม่นแล้วครับมันเกี่ยวแล้วมันรัดแล้ว ต้องฟ้าวไปแล้ว เห็นงูนี่ใหญ่ๆนี่มันบ่ซ่าเด้ครับเร็วจังได๋ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเร็วแรงเลย ต้องเอาให้เอาให้อยู่นะครับ ปล่อยบ่ได้ดอกหมู่นี้ ให้พวกอนุรักษ์มันเอาไปปล่อยไว้แถวบ้านมัน มันคนละอันนั้นกันนะครับเนาะ เออพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ